นี่แหละครับ ชาวไทยมิธเหตุผลที่แอดอยากบอกว่าฮุนเซนคือตัวซวยของประวัติศาสตร์เขมร เพราะทุกครั้งที่กัมพูชาล้มลุกคลุกคลาน เหมือนบ้านที่ไฟไหม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอเปิดประตูเข้าไปก็มักเจอหน้าคนคนเดิม เขาไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นตัวการที่จุดไฟเอง และก็นั่งอิงเพลิงรับความอบอุ่น เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความวุ่นวายทุกคราว ในยุคเขมรแดง ระหว่างปี 1975 ถึง 1979 คนเขมรต้องล้มตายเป็นล้านๆศพ ทั้งจากความอดอยากการบังคับใช้แรงงาน และการประหารฮุนเซนในเวลานั้นเป็นถึงผู้บังคับบัญชาระดับกองพันในกองทัพเขมรแดงก่อนจะหันหลังหนีไปเวียดนาม แอดว่าตั้งแต่นั้นเลือดและบาปของยุคเขมรแดงก็ติดแน่นอยู่ในตัวเขาเหมือนรอยสักที่หลบไม่ออก ปี 1979 เวียดนามโค่นเขมรแดง กัมพูชาก็เหมือนบ้านที่ถูกเพื่อนบ้านมายึดฮุนเซนเลือกหักหลังพวกพ้องเก่า วิ่งไปพาเวียดนามกลับมายึดกัมพูชา เท่านั้นยังไม่พอเขายังแต่งงานกับหญิงสาวเวียดนามคนสวย เพื่อผูกสายสัมพันธ์ ใช้เป็นบันไดไต่ขึ้นสู่อำนาจ จากนั้นก็ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ก่อนจะไต่จนถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แอดมองว่าเขาไม่ได้เก่งเรื่องพาประเทศพ้นทุกข์ แต่เก่งเรื่องหาที่พิง หาเส้นสายเพื่อยืนให้มั่นบนเก้าอี้ของตัวเอง เมื่อถึงการเลือกตั้งหลังข้อตกลงปารีสพรรค PCP ของเขาแพ้คะแนนให้ฟุนซินเปก ประชาชนคิดว่าจะได้หายใจหายคอ แต่สุดท้ายฮุนเซนกลับใช้แรงกดดัน ใช้กองทัพบีบ จนได้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีร่วม เหมือนแข่งบอลแพ้ แต่ไม่ยอมออกจากสนาม จนกรรมการต้องยอมแบ่งเก้าอี้ให้ แอดว่าเห็นชัดเลยว่าเขาไม่เคยศรัทธาในประชาธิปไตยแม้แต่น้อย ปี 2007 ศาลตุลาการกัมพูชายุบพรรคฝ่ายค้าน CNRP แบนแกนนำกว่า100 คน ประเทศทั้งประเทศเหลือเพียงเสียงเดียวคือ PCP บ้านทั้งหลังก็เลยมีเจ้าของคนเดียวคือตระกูลฮุน แอดว่านี่คือการปิดประตูประชาธิปไตยลงอย่างแน่นสนิท ปี 2003 ฮุนเซนส่งไม้ต่อให้ลูกชายฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ชาวไทยมิธครับ ใครๆก็รู้ว่าพ่อยังนั่งอยู่ข้างหลัง เชือกยังอยู่ในมือคนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนหน้าหุ่นเชิดเท่านั้น เลือดจากเขมรแดง เงาของเวียดนาม การโกงประชาธิปไตย การรัฐประหาร และการเข่นฝ่ายค้าน ทุกเหตุการณ์มีกลิ่นเงาของฮุนเซนทั้งนั้น แอดยืนยันว่าเขาไม่ใช่ผู้รับบาป แต่เป็นกาลกินีที่ลากประเทศให้วนอยู่กับวงจรหายนะไม่รู้จบ คำถามคือ ลูกชายอย่างฮุนมาเนตจะยอมเดินตามรอยเท้าพ่อ สืบทอดอำนาจบนกองซากศพ และน้ำตาของคนทั้งชาติ หรือแท้จริงแล้วเขาอาจอยากเลือกเส้นทางใหม่ ที่ไม่ต้องอยู่ใต้เงาของพ่อที่เต็มไปด้วยบาปกรรม และในตอนนี้เมื่อฮุนเซนผลักกองทัพกัมพูชาเข้าสู่การปะทะกับไทย มีรายงานความสูญเสียจำนวนมาก แถมยังปล่อยให้ประชาชนต้องทนอดอยากท่ามกลางวิกฤตการคลัง แอดว่านี่อาจถูกจดจำว่าเป็นผลงานครั้งสุดท้ายของตัวซวยแห่งสแกมโบเดียก็เป็นได้